สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายที่รักทุกๆคนนะจ้าเด้อสวัสดีพ่อลุงแม่ป้าอาวอาน้องนุ่งหน้าบ่าวหน้าสาวผู้เฒ่าสำเล็กผู้เฒ่าสำน้อยสู้สู่คนเด้อจ้าเด้อมื้อนี้พ้อกับตู้ถาพาแซ่บอีกคือเก่าพ้อกับเมนูอาหารที่แซ่บๆอีกคือเก่านัวๆคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนสิเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งดังๆกด Subscribe ตู้ถาได้เด้อจ้าเด้อขอกำลังใจให้ตู้ถาพาแซ่บแหน่ขอบคุณหลายๆจ้า เห็ดระโงกจ้าเห็ดระโงกแกงเห็ดระโงกแล้วจ้ามื้อนี้ ล้างเรียบร้อยแล้วจ้า ว่าจะแกงเห็ดระโงกเด้อจ้าเด้อใส่น้ำยานางก่อนจ้า ใส่น้ำยานางลงไป ใส่จักเครื่องถุงก็พอก่อนจ้า เพราะว่าเห็ดมันเป็นน้ำอยู่แล้วจ้ามีน้ำโอเห็ดอมน้ำอยู่แล้วใส่น้ำยานางก็ใส่ตะไคร้ลงไปเลยจ้า ใส่ตะไคร้ มะขามจ้า ใส่มะขามให้มันเปรี้ยวจ้ะมันเปรี้ยวมันบ่มีผักติ้วเลยใส่มะขามแทนจ้ะ ใส่มะขามแทน อันนี้เป็นผักจ้ะ ผักที่ใส่แกงเห็ด มีชะอมผักขา ยอดฟักทองนิดนึง แล้วก็ผัก นอสอตูจ้ะคุณตู แค่นี้แหละจ้ะผักบ่หลาย โอ้ เอาตักพริกใส่เลยจ้ะบ่ใส่หลายดอกเบบีกินน้ำ ต่อไปก็ใส่เห็ดเลยจ้ะเห็ดล้างเรียบร้อยจ้ะ ใส่เห็ดลงไปเลย โอ้น้ำพอดีเลย ได้เห็ดระโงกมาโรนึงจ้ะพี่น้องเอ้ย เห็ดระโงกระโงกฟดแล้วจ้าฟดแล้วบาทนี้ ฟดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สิได้ปรุงแล้วบาทปรุงแล้ว ปลาร้าของแท้ปลาร้าของแท้ เอาปลาร้าของแท้ใส่กันนะ ปลาร้าหนึ่งซ้อน ปลาร้าสองซ้อน สองช้อนครึ่งเนาะจ้ะเนาะ สองช้อนครึ่ง บาดนี้ก็สิเก็บไว้ดีๆแล้วปลาร้าของแท้นี่ เก็บไว้ดีๆเก็บไว้ดีๆ ผงวิเศษจ้ะใส่ผงวิเศษลงไป พอประมาณ ให้เห็ดสุกๆจักหน่อยก่อนนะจ้ะเนาะ เอาละจ้าสิได้ใส่ผักแล้วนะจ้าได้อบัดนี้เด้อ ยอดฟักทองก็มีหน่อยๆยอดฟักทองลงก่อนจ้ะ ยอดฟักทองลงไป แล้วก็ใส่ผักอีตูกับผักขานี่พร้อมกันเลยจ้ะ เบิดถ้วยจ้ะ ใส่ลงไปเลย โอ้ใส่ผักอีตูกับผักขาลงไปเดี๋ยวหอมพี่น้องเอ้ยบาดนี้ หอมคักหอมคัก โอ้ยเป็นตาแซ่บ ซิมอีกแก้รอบก่อนจ้ะ โอ้ยแซ่บนัวพี่น้องเอ้ย แซ่บนัวแซ่บนัวเหมือนเดิม เอาละจ้าผงหม้อละจ้าบาดนี้ เดี๋ยวตามไปกินข้างในเฮือนเนาะจ้ะเนาะ ย้ายจากครัวคนจนเข้าไปในเฮือนบาดที่นี่ แล้วละจ้าบาดพี่น้อง ยกเข้าไปกินละหาพระเขาเรียบร้อยแล้วจ้า อันนี้แก้วฟ้าผ่าเด้อจ้ะเด้อแก้วฟ้าผ่าจ้ะ อันนี้ถ้วยมีผัก ถ้วยนี้มีผักของผู้ใหญ่จ้ะ ของผู้ใหญ่ถ้วยนี้มีผัก ถ้วยนี้ บ่มีผักจ้ะของเด็กน้อยจ้ะของเด็กน้อย แต่ว่าอาศัยสดน้ำหลายๆจ้ะสดน้ำหลายๆฮ้อนๆมีแห้งสดโกโกกเลยจ้ะเนาะ ไปกินข้างในนะป่ะบาดนี้
สวัสดีครับ มาด้วยครับ กินข้าวกับ แกงเห็ดระโงก
โอเคเอาลุย มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันเด้อบาดนี้เด้อ ลูกไส้นั่งข้างคนลูกไส้ยับเขาไปอีก ยับเขาไปอีกลูก อ้าวนี่ถ้วยข้าวหมูบ่มีผักอันนี้ถ้วยของพ่อกับแม่มีผักอ้าว
ดิฉันเมขลากับคุณบุษบา
แซ่บหลาย
เอ็มดีทราเวลค่ะ
แซ่บโกกๆเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้มาสดน้ำกัน
มีพนักงานของผมเคยใช้บริการของบริษัทคุณแนะนำมา
สมห่วย ผมบะขามจ้ะ
ไม่ต้องถามนะครับว่าคนไหน เพราะว่าพนักงานของผมเนี่ยมีเป็นพันคน มันเป็นการสำรวจตลาดเอง
กินข้าวสามคน ลูกชายกับแม่กับพ่อ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวดิฉันจะทำรายละเอียดเกี่ยวกับผลงานที่ผ่านมาให้ท่านพิจารณาดูนะคะ
เบิ่งละครไปนำกินข้าวแลงจ้ะ
อ๋อไม่ต้องพิจารณาแล้วล่ะครับ เพราะว่า ผมตัดสินใจเลือกบริษัทคุณแล้ว
พลอยดีหยำพุดพุดพุดดี
เมขลาจะทำให้ชนะชนกับไหมแก้วมีปัญหาเนี่ย
แซ่บ
แปลว่ามันก็เกือบครับท่าน
แซ่บ
แค่เกือบ แล้วถ้าเกิดว่ามันตามไหมแก้วขึ้นไปเชียงราย เท่ากับการขึ้นไปครั้งนี้ผมไม่ได้อะไรเลยนะ ท่านครับ อะไร คุณเมฆขลาบริษัท MD Travel ส่งอีเมลตอบปฏิเสธที่จะรับงานครับท่าน ถึงกระนั้นผมจะทำให้ท่านเดินทางไปที่นั่นไม่ได้นะต้องทำให้ ไม่อย่างนั้นอะไรที่ผมวางไว้ มันอาจจะไม่เกิดขึ้น
วันงานแห่เจ้าพ่อศาลหลักเมือง พอแห่เสร็จก็พาไปเที่ยวที่ตลาดค้างโรงแรมในเมือง และอีกวันก็ค่อยพาดาวเหนือไปเที่ยวที่ริมชาย โอเค เดินยังไงเนี่ย ฉันเดินปกติเธอต่างหากที่เดินไม่ดูทางเองอะ
เด็กน้องค่ะ
พูดจาหมาๆเลย คิดจะหาเรื่องฉันใช่ไหม
เสียง
ฉันพูดแบบเธอ
เสียง เสียง
สดสด
เธอนั่นแหละที่หา
แซ่บ น้ำซุปแซ่บ
อีแม่
เผ็ดนุ่ม ละเอียด
นุ่มอร่อย
เธออยากให้ฉันพูดเรื่องเธอใช่ไหม คิดจะขู่กูเหรอ วิชุดาจะดิ้นขนาดไหนถ้ารู้ว่าน้องสาวตบผัวตัวเอง พี่วิ ปล่อยน้องฉันนะไม่งั้นฉันแจ้งความแน่ ปล่อยนะคะน้อง เป็นอะไรหรือเปล่า บอกพี่สาวเธอไปสิ ถ้าเราแค่ปรับความเข้าใจกันนิดหน่อย จากสภาพที่ฉันเห็นมันไม่ใช่นะ เธอจะมาเล่าความจริง
แซ่บแซ่บมาสดน้ำกัน
หรือให้ฉันเล่าอีกสักเรื่อง เธอจะเอาด้วยฉันก็ได้นะ ฉันจะได้คุยกับเธอยาวๆคุยเรื่องอะไร ก็เรื่อง พี่วิ อย่าไปยุ่งกับมันเลยค่ะเสียเวลา นี่ไอ้พวกเนี้ยมันทำร้ายเธอนะ กลับบ้านแล้วค่ะพี่วิ เดี๋ยว เธอต้องขอโทษเพื่อนฉันก่อน
ตัดต้นมะขาม
เธอตบเพื่อนฉันก่อนใครๆก็เห็น ทำผิดก็ต้องยอมรับผิดสินี่นา
รู้กับตะเวียนน่ะ
สัปดาห์นี้รู้กัน ทีมใดจะเป็นผู้ทำคะแนนได้สูงสุดในโจทย์เพลง
รู้จักตะเวียนไหม
ใคร
ตะเวียนยายนางอะนะแต่ก่อน
ใคร
ก็ที่เราอยู่แคมป์เก่าที่เขาขายของอะ ลุงเวียนไง ที่ร้านเขาก่อนจะเข้าบ้านพักนะ ที่แม่ชอบมานั่งกินเหล้าดึกๆกับพวกยายเลาะนะ
ที่ อยู่หน้าข้างหน้าเลยก่อนจะเข้าประตูรั้วแคมป์เราอ๋อ ตอนนั้นเวลาเลิกเรียนมาหนูขอโทรศัพท์แม่อ้อมไปเล่นเกม
ละครดราม่า
รู้จักตะเวียนไหม
ไม่รู้จัก จำไม่ได้เลยนะ
ไม่ทางนะ
ธงได้ไหมคะ
ไม่จำไม่ได้ซ้ำ
ชีพจะรักธงคนเดียวไปตลอด
รู้จักแหละแต่จำไม่ได้ซ้ำ
เมื่อรักแท้ไม่มีอยู่จริง
อร่อย
ผู้ชาย
อร่อยมากๆ
อยากจะรู้จังเลยว่าดอกรสสุคนธ์ดอกเนี้ย
ดีแล้ว
หอมจริงหรือเปล่า
โอ้ย
อิ่มไปไล่หนึ่งแล้ว
ไม่ไปมีเมียน้อยนอกบ้านเนี่ยมันก็บุญเท่าไหร่
เหลือแต่ตู้ท้ากับลูกไส้ป่ะ
และที่สุดแห่งความหลอน
หมูมีแต่ขามันเลยดอก
เมื่อความตาย
ดอกทิ้งไปทอดนะ ขามันก็อร่อยนะมันเคี้ยวกรุบกรุบดี
แค่จุดเริ่มต้น
พ่อก็ซื้อกุ้งมาให้ในแม่อยากกว่าแซ่น้ำปลา ไม่ได้กินโดนเฮ็ดกินเอง กินไหมเอาไว้ไหมเนี่ย
เอากุ้งมังกรแม่น้ำ
ไว้
อร่อย
ไม่ได้กินโดนเราอยาก
สุสานคนเป็น เริ่มตอนแรกเริ่มวันที่
ไอตอนจับตัวนี่ไม่ซื้อ
26 สิงหาคมนี้
ไอตอน
เวลา 6:45 ห้ามพลาด
โดนปล่อยตัวนี่ไม่ ก็กินเลยก็อยากกิน
สนับสนุนโดยยันฮีวิตามินซีวอเตอร์ วิตามินซีมีส่วนช่วยในการทำ
อร่อย
อร่อยมาก
หน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกันอะไรดีดื่มก็ว่าดี
อร่อยสุดๆ
สบู่เบนเน็ตพิสูจน์แล้วว่าดีจริง ด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง6 ปีซ้อนค่ะ
ทำทุกอย่างแม้มันจะถึงสนามบิน
จ้ำน้ำเลย กินเผ็ดก็เป็นนะ
แล้วจำไว้นะ
หลายๆดอกกินเลย
แค่ชนะเพียงคนเดียวเท่านั้น เมียมันไม่เกี่ยว
พาสปอร์ตเหรอคะคุณนพ หนังสือเล่มเล็กๆ หนังสือเล่มเล็กๆปกสีแดงๆหรือเปล่าคะคุณนพ ต้องเอาไปให้ที่สนามบินเดี๋ยวนี้เหรอคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีใครอยู่บ้านเลยนะคะคุณนพ
นุ้ย ไหนล่ะ
พาคุณผู้หญิงไปที่บ้านแล้วค่ะ คุณชนะชนคะ คุณนพมีเรื่องด่วนค่ะ
เมย์มาส่งผมแล้วเหรอ
อิ่มแล้วจ้าพี่น้องเอ้ยบาดนี้
คุณเหนื่อยเพื่อเมย์นะคะ คุณมาสนกับใจของคุณ
<laughs> อิ่มแล้วอิ่มแล้ว ลูกไส้ท่านอิ่ม
ขอบคุณนะ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ <coughs> ที่เบิ่งคลิปตู้ท้าผ้าแสบทุกๆคน
พวกคุณกลับไปก่อนก็ได้ ผมต้องไปแล้ว
ท้ายนี้ก็
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ขอให้อยู่ดีมีแห้งมีความสุขความเจริญ
งั้นนี่คุณเจอพาสปอร์ตแล้วเลยนะคะ
รวยๆเฮงๆสุขุมสุขคนเด้อจ้าเด้อขอบคุณที่เบิ่งคลิปตู้ท้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อจ้าเด้อขอบคุณจ้าสวัสดีจ้า
ใครอะ
เดี๋ยวดอกเดี๋ยวแล้ว ต่อไปก็เป็นการ